ไม่มีพื้นฐานเขียนโค้ดได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับผมปภัส ศรีนนตรีนะครับ กับช่อง BrilliantPy คลิปนี้ก็จะเป็นการเริ่มซีรีส์ไม่มีพื้นฐานเขียนโค้ดได้ไหมนะครับ ตามที่เราเกริ่นกันไปในหน้าเพจนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็น EP แรกของเรานะครับ ซึ่งใน EP นี้เราก็จะมาทำการเช็คว่าเราพร้อมที่จะเขียนโปรแกรมแล้วหรือยังนะครับ อันดับแรกผมก็จะมี checklist อยู่ 4 ข้อนะครับ ที่เราควรที่จะมีก่อนที่เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งในส่วนแรกก็basic พื้นฐานเลยครับ เคย install uninstall โปรแกรมก็โอเคละ ส่วนที่ 2 บวกลบคูณหารตัวเลขธรรมดาเลย ไม่ต้องคำนวณเองก็ได้ครับ แค่สามารถดูโจทย์แล้วกดเครื่องคิดเลขได้คำตอบที่ถูกได้ก็โอเค ในส่วนที่ 3 ความเข้าใจด้านตรรกะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ก็จะมีเกมให้เล่นนะครับ ถ้าเกิดเล่นชนะได้ก็ถือว่าผ่าน step นี้ และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับ คุณมีใจอยากจะเรียนเขียนโปรแกรมจริง ๆ หรือเปล่านะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เข้ามาที่เว็บไซต์ brilliantpy.com นะครับ scroll มาล่างสุดจะมีในส่วนของ quiz นะครับแล้วก็กดทำแบบทดสอบได้เลยก็จะมีคำถามมานะครับ เราก็กรอกไปเลย ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นทักษะการคำนวณนะครับ ก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องไปเลยนะครับ อันนี้ผมลากมั่วๆนะครับ ไม่ได้ถูกต้องนะครับ ก็ลองไปคำนวณแล้วก็หาคำตอบเอานะครับ มีในส่วนของหินก็กดอ่านได้นะครับแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ข้อ 3 ก็จะเป็นการทดสอบตรรกะใช่ไหมครับ ก็จะมีเกม 2 ด่านที่แนะนำให้เล่นให้ผ่านนะครับ ก็คือด่านที่ 1 กับด่านที่ 3 นี้นะครับ ก็กดเล่นเกมได้เลยครับผมจะกดเข้าไปเลยนะครับ continue ครับเกมจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวต่อเลโก้นะครับ หลักๆก็คือเป็นเกม Angry Bird นะครับ เราต้องเอา Angry Bird เนี่ยไปชนกับลูกหมู เราก็จะชนะประมาณนี้นะครับ ก็เอามาต่อแบบนี้นะครับ เราก็กดรันนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็จะผ่านด่านนะครับ ก็ให้ทำการเล่นให้จบนะครับ ก็คือด่านที่ 1 ทั้ง 13 ด่านเนี่ย แล้วก็ในส่วนที่ collecting เนี่ยก็ 13 ด่านนะครับ เล่นให้จบแล้วก็จะผ่านใน step ที่ 3 ของเรานะครับ และสุดท้ายก็ทดสอบความตั้งใจและเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณได้คะแนนเต็ม 100% คุณก็จะพร้อมที่จะเริ่มทำการเขียนโปรแกรมไปกับเราแล้วครับ แล้วพบกัน EP หน้าครับ